ละครซิมสตอรี่เรื่อง รักสุดเฮิร์ตหนุ่มสุดฮอต
비 내리는 난 창밖을 바라보며 맑게 빛나는 세상이 펼쳐져 함께 웃고 놀아요. 우리 모두 웃음이 피어나네. 기분 좋은 노래 슬픈 일도 잠시 잊고 맑은 하늘을 향해 소리 질러봐. 우리 모두 모여봐요. 비 내리는 날도 재밌게 비 내리는 날도 재밌게.
ตอนนี้เป็นเรื่องราวของจองฮุนบ้างแล้วนะคะ ใครรู้ว่าจองฮุนมาจากซีรีส์เรื่องไหน ฝากบอกคนที่ยังไม่ได้ดูกันด้วยนะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของชีวิตมัธยมปลาย แต่สำหรับจองฮุนนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เขาไม่ได้เลือกเองเมื่อพ่อที่เย็นชาและเผด็จการตัดสินใจส่งเขามาอยู่กับแม่แท้ๆในประเทศไทย โดยใช้คำว่าเพื่อดัดนิสัย จองฮุนไม่ได้สนใจคำสั่งของพ่อเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เขาเลือกที่จะยอมทำตาม เพราะเบื่อชีวิตซ้ำซากในเกาหลี เขาคิดง่ายๆว่าถ้าไม่ชอบก็แค่หนีกลับ อีกอย่างการที่ไม่ได้เจอแม่มานานเกือบสิบปี มันก็ทำให้เขาอยากรู้เหมือนกันว่าแม่เป็นยังไงบ้าง จองฮุนลูก เสียงของหญิงวัยกลางคนดังขึ้นทันทีที่เขาก้าวออกมาจากประตูสนามบิน จองฮุนหยุดนิ่งก่อนจะหันไปมองแม่ของเขา เธอยังมีเค้าโครงใบหน้าที่เขาจำได้ตั้งแต่เด็ก เพียงแต่ว่ามีริ้วรอยและผมที่แซมสีขาวขึ้นเล็กน้อยตามวัย แม่ แก้วตารีบเดินเข้ามาหาลูกชาย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความดีใจ อยากจะสวมกอดเขาแต่ก็ลังเลว่าจะมากเกินไปหรือเปล่า เหนื่อยไหมลูก ไม่อะ งั้นเราไปหาอะไรกินก่อนดีไหม ผมไม่หิว ไหนรถ น้ำเสียงเรียบๆของเขาทำให้เธอชะงักไปเล็กน้อย แต่แก้วตาไม่ถือสา เธอรู้ว่าลูกคงไม่ชินกับการกลับมาเจอกันอีกครั้ง ออดทางนี้จ้ะ แก้วตารีบเดินนำบุตรชายคนเดียวไปที่รถ เธอเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะไม่ได้เจอลูกนานมาก น่าจะสิบปีได้แล้ว ตอนที่พ่อของจองฮุนโทรมาบอกว่าอยากให้จองฮุนมาอยู่กับเธอสักพัก บอกไม่ถูกว่าเธอดีใจมากแค่ไหน เพราะไม่กล้าที่จะกลับไปเจอลูกที่เกาหลี เพราะเธอเองเป็นคนทิ้งทุกอย่างแล้วกลับมาอยู่ที่ไทย ก่อนที่เธอจะมาเป็นครูสอนภาษาเกาหลีที่โรงเรียนมัธยมแถวบ้าน ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่จองฮุนจะต้องไปเรียนนั่นแหละ โรงเรียนก็อยู่แถวบ้านเรา ลูกอยากแวะดูโรงเรียนใหม่ไหมจ๊ะ จองฮุนเลือกที่จะไม่ตอบอะไร นั่นหมายความว่าเขาไม่อยากไป น่ารำคาญจะตายไป เมื่อมาถึงบ้านจองฮุนก็มองสำรวจไปรอบๆลูกดูโตขึ้นมากเลยนะแม่ดีใจนะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แก้วตาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นแต่ก็แฝงความเศร้าเล็กน้อย แม่เลือกทิ้งผมไปนี่ แม่ขอโทษตอนนั้นแม่ไม่มีทางเลือกจริงๆแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่มั่นคงที่นู่น แต่แม่ไม่รู้เลยว่ามันจะทำให้ลูกรู้สึกแย่แบบนี้ จองฮุนไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ในใจเขาก็ไม่ได้โกรธแม่อย่างที่ปากพูดเขารู้ดีว่าแม่คงมีเหตุผลของเธอ บ้านเราอาจจะเล็กไปหน่อย หวังว่าลูกจะอยู่ได้นะ อยู่ได้แม่ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวง่ายๆให้ลูกกินนะเสร็จแล้วแม่จะเรียก แก้วตาตะโกนไล่หลังบุตรชายที่ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธแต่เธอก็ไม่ได้ถือสาอะไรค่อยๆปรับตัวกันไปลูกเองก็ยังไม่คุ้นกับเธอเท่าไหร่ แก้วตาลงมือทำอาหารง่ายๆจนเสร็จก็พอดีกับที่จองฮุนเดินลงมาจากห้องพอดี กับข้าวเสร็จพอดีแม่วางไว้ที่โต๊ะน่ะ แก้วตาร้องบอกยังไม่ทันที่จองฮุนจะเดินถึงโต๊ะเสียงเจ้ยเจ้าของใครบางคนก็ดังทะลุโสตประสาทของเขา โอ้โหครูแก้วทำอะไรกินคะหอมหอมหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลย อ้าวซุปเนยเหรอลูกครูทำเผื่อไว้ให้หนูด้วยนะ อ๋อลืมแนะนำให้รู้จักนี่จองฮุนลูกชายของครูจ้ะจองฮุนนี่หนูซุปเนยเพื่อนบ้านเราเอง โอ้โหไม่อยากรู้ว่าครูแก้วมีลูกชายตัวโตอย่างกับควาย <laughs> หยอกเล่นนะหวัดดีฉันซุปเนยอ๋อลืมไปนายคงไม่เข้าใจภาษาไทยนี่ดีนะว่าฉันเป็นลูกศิษย์ number one ของครูแก้วแอม 안녕하세요 감사합니다 미쳤냐? นี่ฉันเข้าใจนะว่านายด่า พาโบย น้อยครูแก้วลูกชายครูนิสัยไม่ดีเลยค่ะ พอแล้วลูก ซุปเนยใจเย็นๆนะลูกนะจองฮุนก็พูดกับเพื่อนเขาดีๆหน่อยสิลูกอีกหน่อยเราสองคนจะได้ช่วยกัน ผมไม่อยากเป็นเพื่อนกับยายนี่สักหน่อย หน่อยทำไมลูกครูแก้วถึงไม่ได้สักเสี้ยวของครูเลยคะสันดานแย่มาก พูดเกาหลีได้ชัดดีนี่ ตอนแรกก็แค่แกล้งพูดไม่ได้อย่าหน่อยฉันรู้จักคำด่าทุกคำเลยนะบอกไว้ก่อนแม่จะด่าให้เจ้าของภาษาอย่างนายนอนร้องไห้ไปสามวันแปดวันเลย ปัญญาอ่อนแม่ผมเอาไปกินที่ห้องนะ จองฮุนสายหน้าก่อนจะคว้าจานข้าวเดินกลับไปบนบ้านทิ้งให้ซุปเนยได้แต่เต้นแรงเต้นกายอย่างโกรธจัด สุบเนยอย่าโกรธจองฮุนเขาเลยนะลูก เห็นใจเขาหน่อย เขาเพิ่งมาถึงคงยังปรับตัวไม่ได้ หนูเห็นแก่ครูแก้วหรอกนะคะแต่หมอเนี่ยมนุษยสัมพันธ์แย่มาก คงหาเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้สักคนแน่ๆ ครูก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ถ้ายังไงครูฝากดูดูจองฮุนเขาหน่อยนะลูก ครูแก้วไว้ใจหนูได้เลยค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นประธานนักเรียนจะไม่ยอมปล่อยให้นักเรียนคนไหนสร้างปัญหาเด็ดขาด ซุปเนยทำหน้ามุ่งมั่นจนแก้วตาได้แต่ยิ้มบางๆ ซุปเนยเป็นเด็กที่เธอเห็นมาตั้งแต่เล็ก เห็นเป็นคนโผงผางแบบนี้ก็เป็นเด็กดีมาก แถมยังเรียนดีด้วย ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรเลย เรียกว่าเป็นนักเรียนตัวอย่างก็ว่าได้ ถ้าซุปเนยรับปากเธอแบบนี้แล้ว เธอก็ค่อยวางใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งเปิดเรื่องมาจองฮุนกับซุปเนยก็ตีกันซะแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะอ๋อแล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ ถ้าใครอยากจะดูซีรีส์ภาคแรกนะคะ ซีรีส์ภาคแรกมีชื่อเรื่องว่ารักลุ้นๆของยายคุณหนูฝึกหัดนะคะ ไปตามดูได้เลยที่ช่อง SIMSTORY
같이 걷던 그 길 위에 작은 미소가 스며와 커피 한 잔과 함께 있으면 하루가 더 행복해.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย